อพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่าไหนลองดิลองอัน
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
เอาจับ
ลองลองมานี่
มื้อนี้
เอาไว้
ดิ
แซ่บด้วยสุทีบ
อ่า
แซ่บนัวทั่วทีบ
ย่างเนื้อ
ย่างเนื้อ
โคเบโก
โกบอยโกบอยโก
ครับ
เพื่อหยัง
โดยโจโจ้ครับ
อ่ะมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อครับอืม
เด้อมาเด้อ
นะ
อ่ะมา
เนื้อโคเบโกพี่น้อง
โอบีโกทู
ว้า
เนื้อสดๆครับ
อ๋อ
ของแท้เลยเนี่ย
ทางนี้ครับพี่น้อง
แท้เลยของแท้
อืม
อืม
นี่ย่างเนยนี่ล้วนเลย
น้องเอ้ย
นี่จะไม่ใครจะมีความสุขกันดีกว่า
โอ้
ต้องใส่เนยนำเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่เนย
อ่า
เพราะว่ามันที่ได้นุ่มๆเวลาย่าง
อ่าเนื้อเนื้อนี่โลโลละ
นี่น้ำจิ้มพี่น้อง
เนย
ประมาณแสนเจ็ดนะครับ
ฉันจิต
สั่ง
ฉันฉัน
สั่งมาจากญี่ปุ่นเลยครับเนื้อเนื้อวากิวเหลือ
ฉัน
เอา
เหลืออะไรนะ โกเบโกหรือวากิว
โอ้แซ่บน้ำจิ้ม
โกเบโก
นะ
โกเบโกเพ่
โกเบโก
โกเบโก
เนื้อโกเบโก
ปูดาโอ้พี่น้องยังแซ่บเลย
ดูนะ ดูนะ
เนื้อ
ดูนะ
กับซ่อนซอยกันนะ
บ่แซ่บมากินครับบ่แซ่บมากิน
สองอันป่ะ
เอาแบบมีเดียมมีเดียม
กินครับพี่น้องจริง
เออ
มาครับวันนี้เนี่ยพูดอะ
เออ
โอ้สุดยอดเลยครับห่อพระอีเลือดพี่น้อง
ม้วน ม้วนแผนเสื้อกัน เอา
เอา
กูเดี๋ยวเอาเลยฝากกัน
สุดยอดเลยเขา เออ
ไปเลย
เอาดิ
กินแล้วครับน้ำบักตูมนะครับเด้อ
เดี๋ยว
น้ำมักตุ่ม
โอ้ย
แก้มด้วยน้ำบักตูมผสมโซดาครับ
น้ำมา พูดอะ แซ่บนวดสวทีบ
อืม
มาสวทีบที่จังหวัดนครพนมไอ
ไม่ขอขอ
อำนาจเจริญพี่น้อง
ขอชิมหน่อยดิ
อ่ะ
เอาเลยพี่เอาเลย
แบบมีเดียมก่อนดิ
เอ๊บ
เป็นไงพี่หนุ่ม
อืม
เออ
ยอด
ยอด
ไม่ได้หมักอะไรเลยพี่มีแต่ใส่น้ำจิ้มอย่างเดียวล้วนๆเลย
นี่แหละ รส รสชาติของเนื้อ
รส
มา
คากิวล้วนๆเลย
เอ๊ะหน่อยดู
ฝรั่งนี่เขาไม่เขาไม่เขาไม่หมักอะไรเหมือนนะเขากินรสชาติของเนื้อนะ
เนี่ย
อืม
จิ้มเลยจิ้มเลย
อืม
คุยเอาคุยเอา คุยคุยคุย โอ้พี่สีฮอนแหละโอ
เป็นไง
อืม้ สุดยอด
นุ่มไหม
เนี่ยเอาห่อซะเนี่ย
ช่วยช่วยช่วยนี่ก่อนช่วยพริกก่อน
อืม
ของแซ่บ
พริกก่อน
กลับด้านกลับด้าน
ขึ้นมาก่อนพี่น้อง มาเลยครับเนี่ยย่างเนื้อข้ากิ่วพี่น้อง
อืม
มาได้ได้
ว่าแล้วก็ยกแก้วด้วยความชำนาญ
ยอดสุดยอด
อ่า พี่หนุ่ม หันหันหันเล่าไป
นี่อ่ะ
หัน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 ยี่ห้อเล่าไปทางอื่น
อืม
เออนะ
ไม่ได้นะ
สุดยอด
เดี๋ยวมันโดนนี่เหรอ
ครับ
อืม
เดี๋ยวมันโดนโฆษณาใช่ไหม
จะว่าเรา
โอ้ น้ำบักตูมพี่น้อง้
โอ ทำ
ทำไมยกปุ๊บยกปุ๊บเลยฮะ
แซ่บ อืม
ยังไงยังไงเนี่ยมันหวานเลยเหรอ
หวาน
อันนี้มีไส้นะพี่นี่ไส้สูตรแล้วเนี่ยอยู่ในนี่ผมใส่เลย
น้ำบักตูม อืม
ในนี่เหรอ
นี่ไส้
อืม
ไส้เนี่ยจิ้มเลยนี่
โอ้
นี่เหรอ ไหนไส้ไหน
นี่นั่นแหละผู้ซอยใส่
ใส่ นะพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ
โจ้โจ้
อื
พี่น้อง
อมาเด้อครับ โทษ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  อืม
บลู
บุ๊บเข้าไป
ลวกปากเลยโอ้
อืม
ยโย yes
อื ม
Come on yes or no
อื ม
ไหนลอง
ไปเรื่อยพี่น้องล่างแยกดีเลย
อีกสักคำเลย
อืม
โอ้
อืม
นี่พี่หนุ่ม แถมแถมพี่ ใส่นี่ก่อนเอาน้ำจิ้มใส่ก่อนแล้วก็บ้วนไข่เลย หอมไผ่เลือดใช่ไหม กินสินนะครับพี่น้องมัน
อืม
เนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้ม
ฮะ
นี่เออแล้วก็บาดมือ
บ่ บ่
ผมกินได้พี่น้องเดี๋ยวนี้ว่างก่อน ครับ
เออ
ไผ่เลือดพี่น้องไผ่เลือดว่างปุ๊บ
ง่ายดิ
แล้วก็เอานี่พี่น้อง นี่ครับเนื้อไปเนี่ย
ปึ๊บ
แล้วก็บ้วนมาเนี่ย
บุ๊บเลยอ่ะ
ได้ทั้งเนื้อทั้ง
อืม
น้ำเรียบร้อยครับ
ยอดสุดยอด
อื
อืม
ม
ขออีกอีกสักคำเนี่ย
อืม
อืม หอม
อืม อืม
จับด้วยครับพี่น้อง
อืม
เนื้อข้าวอยู่ครับ
อืม ต้องลงล่างให้ อืม
เลือดพี่ บ้านผมเรียกไผ่เลือดกินแล้วไม่ได้หอม
อืม
หอมมาก
สุดยอด
อืม
เมนูสั่งสารโดยโจโจ้ครับวันนี้
โอ้
เอาเลยพี่เอาเลยเลย
อืม หอม
เออล่ะหอมน้ำหอมน้ำเออหอมน้ำเลย
อืม สี่ตัว
พูดอ่ะ
อืม
ไปเลือดใส่ก็ให้เลือดกันไหม
อืม
ไปเลือดใส่เออล่ะ
อืม ตัว
เออไปเรื่องครึ่งล่ะ
ปั๊บ
ปั๊บนั่นละสุดยอด
ปั๊บ น่ะ
ตัว
โอ้ เอา
โอ้ระวังรูลินนะ พูดอ่ะเป่า โอ้เป็นคาถาหลายเว้ย
อืม
คาถาหลายเว้ยคาถา
อืม อืมอืม
กินสิครับพี่น้องมันก็แซ่บ แซ่บนุ่นสุดทิพย์มาเนี่ย
อืม
จัดไปพี่น้องเนี่ยข้ากิวครับ อยากหัวมัน ให้พี่น้องกินเบิ้งก่อนพูดอ่ะ บ่ได้หมักผมบ่หมักเลยพี่น้อง ว่ามันเสียรสเนื้อนะ ไม่ได้ใส่นี่เลย ใส่นี่เลยครับ ใส่ พี่น้อง
มันทำไมมันแซ่บอย่างเงี้ย
มุมมันที่กันเลยครับ พูดอะไรดูมันกิน
อืม
เอาวะดู
มาป่ะ เอาเอาเอาเรียนเรามา
ครับ
เรื่องของครับ
นะครับ ชอบเนื้อมากโอ้โห
อืม
เจ้าครับพี่น้องเอ้ย
เรียกแกมา
สู้
จะไม่ยุบไปแล้วอ่ะ
อยากให้
เออ
แซ่บๆไปเลยพี่น้องเด้อบัดนี้
อ่ะ
แซ่บ
แซ่บนัวทั่วถึงเด้อครับเด้อนะ
โอ้สุดยอด แซ่บนุ่มทั่วที่ทั่วถึงอะ
ทั่วทีบทั่วถึง
เอากำลังหอมๆพี่น้อง
ตามสโลแกน
การเบิ่งไอ้ว่าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอันใหม่เด้อ มื้อนี้ย่างข้าวว่ากิ่วให้เบิ่งนี่
อืม
แซ่บอีหลีกับน้ำจิ้มเราเล่าเฮาครับ
ยอด
กับผักอีเลือดครับผม สุดยอดแห่งความแซ่บพี่น้อง จำนี้แหละครับผม ครับสวัสดีครับ
ทนไม่ไหวแล้ว